สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกแฟนเพจของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ทุกๆท่านนะคะ วันนี้เจอกับเป้นะคะ เจอกับเป้แต่เช้าเลยนะคะ อากาศวันนี้ก็จะเย็นๆนิดนึงเนาะ สมาชิกแฟนเพจนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ วันนี้วันที่ สิบสอง นะคะ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป้ก็สวัสดีปีใหม่ของลูกค้าทุกท่านนะคะ ท่านไหนที่ยังไม่มีรถไว้ใช้งานปี หกสี่ นะคะ แนะนำสินชัยคาร์เซ็นเตอร์ได้เลยนะคะ ก่อนที่เป้จะพาชมรถเก๋งนะคะ เดี๋ยวเป้ฝากช่องทางการติดต่อหน่อยเนาะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ หรือว่าจะเป็น ไอ ดี ไลน์ นะคะ S I S I N C H A I ตามด้วยเลขหนึ่งนะคะ S I S I N C H A I ตามด้วยเลขหนึ่งนะคะ หรือว่าจะติดต่อเป้โดยตรงก็ได้นะคะ ศูนย์ แปด ห้า นะคะ หก หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า นะคะ ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า นะ มีอะไรก็โทรหาเป้ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเป้พาชมรถเก๋งกันคันแรกนะคะ คันแรกนะคะจะเป็น Honda Accord นะคะ ปี สองพันแปด นะคะ ตัวนี้ขนาดเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะสำหรับ Honda Accord มาพร้อมกับล้อแม็กแต่งขอบ สิบแปด นะคะ ตัวนี้มาพร้อมกับล้อแม็กแต่งขอบ สิบแปด นะคะสำหรับ Honda Accord ปี สองพันแปด นะคะ ขนาดเครื่องยนต์นะคะ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะสำหรับตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะสำหรับ Accord ตัวนี้นะ เดี๋ยวเป้พาชมออปชั่นของเขากันนะคะ ออปชั่นของเขานะคะก็จะมีเบรก เอ บี เอส Airbag แปด ใบนะคะ ตัวนี้ Airbag แปด ใบนะคะ พวงมาลัย multifunction นะคะ มี Paddle Shift ข้างหลังเนาะ ม่านหลังไฟฟ้านะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ ปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะสำหรับ Accord ตัวนี้เนาะ นี่เลย เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ภายในนะคะ คอนโซลนะคะ ตัดกันสีครีมกับสีเทาเนาะ แล้วก็จะเป็นตกแต่งลูกไม้มาแล้วนะคะ ตัวนี้มีแอร์หลังนะ สำหรับ Accord ตัวนี้นะคะ มีแอร์หลังนะคะ นี่เลยนะคะ ปี สองพันแปด นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะสำหรับ Honda Accord ตัวนี้นะคะ ใครอยากได้แคปรูปแคปหน้าจอทักเพจหรือว่า inbox หาเราได้เลยนะคะ โอเค ไปดูคันต่อไปนะคะ คันต่อไปนะคะ ก็จะเป็นรถเล็กๆ Eco Car นะคะ Mitsubishi Attrage นะคะ ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ สองพันสองร้อย ซีซี ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ โทษทีนะคะ ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี เนาะสำหรับ Mitsubishi Attrage ปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวตัวนี้นะคะ นี่เลยนะคะ เดี๋ยวเป้พาชมภายในกันนะ เดี๋ยวชมภายนอกรอบๆไปก่อนนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามหน่อยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรดีๆของสินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ โควิดมารอบสองแล้วนะคะ สมาชิกแฟนเพจนะคะ <coughs> ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยเนาะ คันนี้นะคะก็จะเป็นพวงมาลัย multifunction มีหน้าจอนะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม นะคะ สามารถสามารถใช้งานได้ปกตินะคะ ที่สำคัญนะคะ เป็นเกียร์ manual นะคะ ตัวนี้เบาะผ้าแนวสปอร์ต ระบบไฟฟ้ารอบตัวคันนะคะสำหรับ Mitsubishi Attrage ปี สองพันสิบเจ็ด นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซี นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ เครดิตดีจัดฟรีดาวน์ได้มีค่าใช้จ่ายในการออกรถอยู่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะคะ โอเค ผ่อนกันยาวๆ แปดสิบสี่ งวดกันไปเลยเนาะ โอเค เดี๋ยวไปดูคันต่อไปนะคะ คันต่อไปนะคะจะเป็น Toyota Vios นะคะ ปี สองพันสิบห้า นะคะ ตัวนี้ Vios นะคะ ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ตัวนี้สีขาวหล่อๆเลยนะคะ ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะสำหรับ Toyota Vios คันนี้นะคะ ราคาไม่แรงแน่นอนนะ ลูกค้าชมภายนอกกันก่อนนะคะ นี่เลยนะคะสำหรับ Toyota Vios ปี สองพันสิบห้า มาพร้อมกับนี่เลยนะคะ เซ็นเซอร์ถอยหลัง สอง จุดนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลัง สอง จุดนะคะสำหรับ Vios ตัวนี้นะคะ ปี สองพันสิบห้า ขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะ ภายในของเขานะคะ จะประกอบด้วยอะไรบ้าง เดี๋ยวเป้พาไปดูเนาะอ๋อไม่โฟกัส คันนี้นะคะจะมาพร้อมกับสเกิร์ตนะคะ นี่เขาติดสเกิร์ตข้างหน้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นไฟ minor change เนาะ ภายในก็จะเป็นเอ่อ เบาะหนังไอเบาะผ้านะคะ เบาะผ้าแนวสปอร์ตนะคะ นี่เลยคอนโซลก็จะเป็นสีดำดุๆเลยนะคะ เบรก เอ บี เอส แอร์แบ็กคู่หน้า สอง ใบนะคะ วิทยุ เอฟ เอ็ม เอ็ม พี สาม สามารถใช้งานได้ปกติเนาะสำหรับ Toyota Vios ปี สองพันสิบสี่ นะคะ ราคาอยู่ที่ สามแสน เอ้ย สามแสน ไม่ขายนะคะ ราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย นะคะ วันนี้เป้ไลฟ์สามคันนะคะ ใครอยากชมคันไหนหรือว่าอยากได้รูปถ่ายเพิ่มเติมคันไหนก็ inbox หาเป้หรือว่าทักเพจได้เลยนะคะ เดี๋ยวเป้ก่อนที่จะจบไลฟ์นะคะ ใครที่ยังไม่มีรถไว้ใช้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เป้ฝากรถเป้ไว้หน่อยนะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์นะคะ สินชัยคาร์เซ็นเตอร์ของเรานะคะ ตอนนี้มีทั้งหมด สาม สาขานะคะ มีสาขาขอนแก่นนะคะ อยู่บ้านเป็ดนะคะ หรือว่าสาขากรุงเทพนะคะ อยู่ถนนกาลาประพฤกษ์บางแคนะคะ ช่วงตลาดน้ำสำเพ็งสองเนาะ หรือว่าจะเป็นสาขาที่เป้ไลฟ์อยู่นะคะ สาขาชลบุรีระยองนะคะ เป็นสาขาที่สามนะคะ ตั้งอยู่ข้างวัดมาบยางพรเนาะ ก่อนที่เป้จะจบไลฟ์นะคะ เป้ขอฝากช่องทางการติดต่อหน่อยนะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด เก้า เก้า หก เก้า ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด นะคะ หรือว่าจะเป็น ไอ ดี Line นะ S I S I N C H A I ตามด้วยเลขหนึ่งนะคะ S I S I N C H A I ตามด้วยเลขหนึ่งหรือว่าจะติดต่อเป้โดยตรงนะคะ ศูนย์ แปด ห้า นะคะ หก หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า นะคะ ศูนย์ แปด ห้า หก หก หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า เก้า นะคะ มีอะไรก็โทรเข้ามาปรึกษาเราก่อนนะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสเนาะ อยากได้รถคันไหนเพิ่มเติม อยากให้เราเอาเอาคันไหนมารีวิวก็คอมเมนต์นะคะของเราได้เลยรอบหน้านะคะ จะได้นำรถสวยๆนะคะ มารีวิวให้คุณลูกค้าดูนะคะ วันนี้เป้ไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ